สวัสดีค่ะ นักลงทุนที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง หลานๆ แล้วก็นักลงทุนทั้งมือใหม่มือเก่าเนาะ เอ่อ ตอนนี้ตลาดแดงนะคะ แล้วก็เหรียญแทบจะทุกเหรียญเลยนะคะ มีการปรับตัวของราคาลดลงนะคะ หน้าที่ของป้าก็คือต้องมาทำคลิปเพื่อบันทึก แล้วก็รายงานราคาอัปเดตของเหรียญคริปโตนะคะ เผื่อว่าเอ่อจะจะได้เก็บไว้เป็นการศึกษานะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะคะ ใครที่อยากจะดูว่าพฤติกรรมราคาของเหรียญเป็นอย่างไรบ้างก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของคุณป้านักลงทุนได้นะคะ ชื่อคลิปจะเป็นว่าอัปเดตราคาเหรียญคริปโตนะคะ แล้วก็ตามด้วยแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในแอป BITKUB กันนะคะ ก็เข้าไปดูที่ Market นะคะ เอ่อ Bitcoin วันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ Ethereum หกหมื่นเจ็ดพัน บาท เค ยู บี สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด เอ็กซ์ อาร์ พี ยี่สิบสามจุดศูนย์สาม แอล ที ซี สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บี ซี เอช หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า ยู เอส ดี ที สามสิบสอง บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า เอ็กซ์ แอล เอ็ม แปดจุดแปดหก เอ ดี เอ สี่สิบสามจุดสอง บี เอส วี สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ด ดับเบิลยู เอ เอ็น ยี่สิบ โอ เอ็ม จี หนึ่งร้อยสามสิบหก ซิล สองจุดแปดสามหนึ่ง เอส เอ็น ที หนึ่งจุดเจ็ดห้า ซี วี ซี หกจุดเก้าสี่ Link หกร้อยยี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดเจ็ดห้า แซด อาร์ เอ็กซ์ ยี่สิบสามจุดเก้าสี่ เค เอ็น ซี ห้าสิบสอง อาร์ ดี เอ็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง เอ บี ที สามจุดเจ็ดสี่ มานา สิบเก้าจุดศูนย์สาม ซี ที เอ็กซ์ ซี ยังโฮไว้นะคะ ซิกซ์ สองจุดหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง เจฟิน เจ็ดจุดหกห้า อี วี เอ็กซ์ สิบสามจุดห้า พี โอ ดับเบิลยู สี่จุดเก้าเจ็ด Doge แปดจุดห้าห้าสองหนึ่ง ดี เอ ไอ สามสิบเอ็ดจุดหก ยู เอส ดี ซี สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด แบต สิบแปด เอ็ม เค อาร์ แปดหมื่นหนึ่งร้อย Enjin สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่ แบน หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหก คอม แปดพันสี่ร้อยสองจุดแปดแปด เค เอส เอ็ม เก้าพันหนึ่งร้อยสี่จุดหกห้า ดี โอ ที หกร้อยยี่สิบ เนีย แปดสิบหกจุดห้าเก้า เอส ซี อาร์ ที สามสิบเก้า จุดเจ็ดสอง จี แอล เอ็ม เจ็ดจุดเก้าเจ็ด หยวนไฟแนนซ์ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยแปด บาท ยูนิ หกร้อยสิบห้า เอ เอ วี อี แปดพันสี่สิบ อัลฟา สิบหกจุดหนึ่งสาม บี เอ แอล ห้าร้อยเจ็ดสิบ ซี อาร์ วี ห้าสิบหกจุดแปดหก นะคะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในแอป BITKUB นะคะ ในภาวะที่ตลาดแดงอย่างนี้จิตใจต้องแข็งแกร่งนะคะ ในกรณีที่เป็นนักลงทุนที่ประเภทซื้อถือยาวนะคะ ก็ต้องนิ่งๆไว้นะคะ ถ้ามีเงินช้อนก็ช้อน ถ้าไม่มีเงินช้อนก็หยุดนะคะ หยุดแล้วก็ถือแล้วก็รอนะคะ ส่วนใครจะมีวิธีการลงทุนในแบบใดๆก็ตามนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของแต่ละท่านนะคะ บางท่านอาจจะเข้าที่ต่ำนะคะ เข้าที่ราคาต่ำนะ แล้วก็เอาไปขายที่ราคาสูงขึ้นเล็กๆน้อยๆก็ขายนะคะ เพราะว่ามีเงินทุนเยอะนะคะ หรือว่ารอรอที่กำไรที่พอใจแล้วขายอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ บางคนก็เล่นเป็นรอบ หรือบางคนก็ซื้อแล้วก็ถือยาว อย่างป้านี่ก็จะเป็นสไตล์ซื้อถือยาวนะคะ และก็อยู่ในตลาดมานาน แล้วก็เห็นนะคะว่าเอ่อ เอ่อตลาดคริปโตนี่เป็นตลาดที่มีราคาที่มีความผันผวนสูง อันนี้ต้องทำความเข้าใจตั้งแต่แรกเริ่มที่เข้ามาในตลาดนะคะคำว่าผันผวนที่สูงไปดูคลิปแรกๆของป้าก็ได้นะคะ ป้าอธิบายคำว่าผันผวนสูงก็คือว่าเอ่อเปิดเข้ามาที่หมื่นหกแล้วสามารถราคาดีดไปที่แสนหกนะคะแสนหกแล้วราคาร่วงกลับมาที่หมื่นหกได้ แล้วก็ดีดขึ้นไปที่สองแสนหกได้ อันนี้คือความเสี่ยงของคริปโตนะคะ เอาละค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ บริหารความเสี่ยงนะ ของการลงทุนในตลาดคริปโตหรือในตลาดใดๆก็ตามนะคะ ต้องให้อยู่ในเกณฑ์ที่ท่านยอมรับได้ใช้เงินเย็นในการลงทุน ค่อยๆลงเงินน้อยๆ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา แล้วก็ฝึกประสบการณ์ไปนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในการเป็นนักลงทุนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะคะ หวัดดีค่ะ